สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยนะครับ สามารถที่จะโทรหาผมได้เลยทั้งวันนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ สนใจรายการไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับ ก็ใช้บริการเก็บปลายทางได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับนะครับวัตถุมงคลมีดหมอเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็นะครับจะให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกานะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ออกปี หกหนึ่ง นะครับ ซึ่งนะครับมีดปี หกหนึ่ง เนี่ยนะครับ จะต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับ นี่เลยนะครับ พัดเก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดปราบเซียนนะครับ โค้ดตัวนี้หมายถึงว่าของเก๊เนี่ยเก๊มาใกล้เคียงมากนะครับ เล่มนี้นะครับถือว่านะครับสภาพสวยงามเลยนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้พยุงนะครับนะครับ มีรอยจานเดิมๆนะครับ ลายมือหลวงพ่อแท้ๆนี่เลยนะครับ ซึ่งนะครับมีดปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์สูงมากนะครับ นะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ช่วงแรกๆนะครับที่ผมนะครับปล่อยเช่าบูชานะครับ มีดรุ่นที่สร้างกำลังใจให้ผมในการที่จะเดินต่อไปในสายนี้ นะครับนั่นก็คือประสบการณ์จากมีดปีหกหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งนะครับ เคย นะครับ กล่าวไว้ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือ นะครับประสบการณ์เนี่ยนะครับ คุ้มครองป้องกันนะครับภูตผีปีศาจเป็นอย่างดีเลยนะครับ บางท่านเนี่ยนะครับเอาไป นะครับหนุนหัวนอนเลยนะครับ หลับฝันดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบที่จะไปกางเต็นท์นอน นะครับไปในชอบเที่ยวป่าเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้มีมีดหมอติดตัวไว้นะครับโดยเฉพาะมีดปีลึกๆเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ยเอาไป นะครับไป กรีดที่พื้นนะครับรอบเต็นท์นะครับเป็นรัศมี นะครับล้อมรอบนะครับเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็ประสบการณ์ก็ลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็เล่าเป็นคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับ เต็นท์ไหนที่บูชามีดหมอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะ นอนหลับฝันดีนะครับส่วน นะครับเต็นท์ไหนที่นะครับไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ก็คือนะครับนอนไม่ได้เลยนะครับนั่นคือประสบการณ์ที่เขาพบเจอกันบ่อยๆนะครับเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประสบการณ์ดีมากนะครับ เหลืออีกหนึ่งเล่มนะครับเป็นไม้ขนุนนะครับ เป็นไม้ขนุนตายพรายด้วยนะครับ นี่นะครับมีดปีหกหนึ่งนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับนี่เลยนะครับไม้ขนุนเนี่ยนะครับ หนุนดวงชะตานะครับหน้าที่การงานได้นะครับ โดยเฉพาะไม้ขนุนตายพรายด้วยนะครับตายพรายนี่ก็คือยืนต้นตายเองนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ คนโบราณเนี่ยถือว่าเป็นของธนสิทธิ์นะครับ นี่เลยนะครับ แต่ที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับมีดปีหกหนึ่ง ขนาดปากกานะครับปัจจุบันหายากแล้วนะครับจะเป็นมีดวาระนะครับปีหกหนึ่งก็ แนะนำก็นี่เลยนะครับรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับ นะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับนี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลัง นะครับท่านที่มองหาอยู่นะครับมีประสบการณ์สูงไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมก็พกรุ่นนี้นะครับแต่ผมพกสาริกาเพราะว่าพกสะดวกกว่าเท่านั้นเองนะครับผมก็เก็บไว้เป็นคู่นะครับไม่ยอมปล่อยเช่นกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นี่สร้างแค่ นะครับสองแบบนะครับก็คือ สองจุดห้า นิ้วแบบนี้ แล้วก็สาริกา หนึ่งจุดห้า นิ้วแบบนี้นั่นเองนะครับผมจะพกขนาดนี้นะครับเพราะว่าเล็กดีนะครับ ชุดทำงานผมจะมีกระเป๋าเสื้อด้านหน้านะครับใส่ลงไปแล้วหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น สองจุดห้า นิ้วเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับโอกาสที่เวลาก้มเนี่ยมันจะหลุดออกจากกระเป๋าเนี่ยง่ายมากนะครับแต่แบบนี้นี่นะครับหายเข้าไปในกระเป๋าเลยนะครับ นะครับประสบการณ์สูงนะครับเพื่อนนะครับผมนี่ มั่นใจมากๆนะครับกับมีดรุ่นนี้นะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าหามีดหลวงพ่อเดิมใช้ไม่ได้นะครับ ราคาแพงนะครับแล้วก็ นะครับ ดูยากนะครับ เพราะว่าเก๊แท้เนี่ยดูยากจริงๆนะครับก็ใช้รุ่นนี้แทนนะครับผมไม่ได้บอกว่ามีดของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับพุทธคุณสูงเทียบเท่ากับของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ผมจะบอกว่านะครับพุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณนั่นเอง นะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับถ้าท่านเสกเนี่ยดีหมดนะครับ หลายๆท่านนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับแทบจะทุกชนิดเลยนะครับเพื่อน นะครับโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีนะครับพุทธคุณสูงมากนะครับ เรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ หายากนะครับผมบอกเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับไม่อยากเก็บเยอะนะครับ ผมก็แนะนำรุ่นเก่าๆเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่านะครับมีแล้วก็อวดใครก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับชอบโชว์ก็ มีดปีลึกๆเนี่ยนะครับอวดได้แน่นอนนะครับแล้วก็พุทธคุณสูงมากด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระรุ่นแรกครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขจะเป็นทางการนั่นก็คือรุ่นหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับ มีดในตำนานตัวจริงนะครับขนาดเก้านิ้วแบบนี้นี่นะครับพลิกแผ่นดินหา นะครับ นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับพลิกแผ่นดินหากันว่างั้นนะครับเพราะว่าสร้างเพียงแค่สี่สิบเล่มนะครับเก็บคนละเล่มก็หมดแล้วนะครับ นะครับดังนั้นนี่นะครับ มีดขนาดเก้านิ้วเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือนะครับออกมานะครับ ให้เพื่อนๆได้ จับจองเป็นเจ้าของนะครับ นะครับ ซึ่ง บอกเลยว่ามันหายากจริงครับลองหาดูก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่ใช่เล่มนี้นะครับลองไปหาดูที่อื่นนะครับ นะครับเผื่อจะมีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้นะครับก็เล่มนี้ยังว่างนะครับเพื่อนๆนะครับรอเนื้อคู่อยู่นะครับใครที่จะเอาไปดูแลต่อนะครับมีดเก้านิ้วเนี่ยนะครับจะสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับสำหรับสำนักนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีลึกเนี่ยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งหายาก ยิ่งใหญ่ยิ่งสร้างน้อยแล้วก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพงนะครับ โดยเฉพาะมีดหอฉันเนี่ยประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับอธิษฐานได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นมีดรุ่นที่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับนั่นคือรุ่นหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับขนาดเก้านิ้วนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วแบบนี้นะครับลายน่องสิงนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ อยากได้จริงๆนะครับชอบจริงๆก็ลองสอบถามกันมาดูได้นะครับแบ่งได้จะแบ่งให้เลยนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นขนาดห้านิ้วแบบนี้นะครับ นะครับสายสิญจน์เดิมๆผูกมาเป็นนี้เลยนะครับ ฝักเนี่ยเป็นทูโทนแบบนี้นี่จะค่อนข้างที่จะนิยมเลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับนี่ก็ลายน่องสิงเช่นกันนะครับ หอฉันปีห้าเก้านะครับ คลิปนี้ก็จะ ไม่มีแค่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือหรือในใบรายการนะครับจะเขียนว่าสามนิ้วนะครับแต่จริงก็ นะครับเป็นแค่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก็จะไม่มีแค่ขนาดนั้นนะครับ งั้นก็จะมีห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วเนี่ยก็ถือว่าครบนะครับ เพราะว่ารุ่นหอฉันเนี่ยจะสร้างแค่สี่ขนาดจะไม่เหมือนรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับที่มีสาริกาเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากเก็บเยอะนะครับนี่นะครับ ราคาสูงหน่อยนึงนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็มีเล่มเดียวก็พอก็นี่เลยนะครับมีดปีระลึกนะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับจะเป็นมีดวัดปกติ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นมีดวาระพิเศษแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าชอบใบที่เป็นแบบ นะครับ สุดยอดของความ เรียกว่าสุดยอดของความหายากเข้มขลังนะครับอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นใบเล็กน้ำพีไปเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น นะครับ แปดรอบเก้ามงคลนั่นเองนะครับเทียนอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นพระขันนะครับ พระขันถือว่าเป็นพระขันรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนด้วยนะครับพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับพระขันมีดนะครับพุทธคุณเหมือนกันนะครับ แต่พระขันเนี่ยนะครับ คำเรียกก็เป็นราชาศัพท์แล้วนะครับย่อมมีความพิเศษแน่นอน นะครับ แล้วก็สร้างมาเยอะด้วยนะครับเพียงหกสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับขนาดห้านิ้วนะครับเพื่อนนะครับ ด้านด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้ชิงชัน นะครับเป็นไม้มงคลชั้นสูงนะครับ นี่เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับโดยเฉพาะเล่มนี้นี่หมายเลขเบิ้ลนะครับหกสิบเก้าเล่มไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับเล่มนี้หมายเลขสองสองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับหรือจะเป็นนะครับขนาดห้านิ้วแบบนี้นะครับ นะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับจำนวนการสร้างสามร้อยเล่มนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับหายากมากๆนะครับโดยเฉพาะใบสวยๆนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับ เมื่อนำมาผสมกับมวลสารต่างๆเนี่ย นะครับบางทีจะไม่ จับตัวกันนะครับจะไม่เกาะตัวกันนะครับพอตอกลายนะครับเพราะว่าลาย มีดที่นิยมนะครับก็จะเป็นลายที่ตอกมือนะครับ ถ้าเนื้อโลหะไม่จับกันนะครับตอก แรงๆเนี่ยให้เป็นรอยแบบนี้นะครับจะกระเทาะออกเลยนะครับดังนั้นเล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ต่อโค้ดครบด้วยนะครับ นี่นะครับหนึ่งจุด สองจุดนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์หมายเลขนะครับแบบนี้เลยนะครับ ใบก็ถือว่าเงา สวยงามนะครับเป็นปีกแมลงทับนะครับตามตำราเป๊ะนะครับมีด นะครับเหล็กน้ำพีนะครับแปดรอบเก้ามงคลนะครับด้านและฝักทำจากไม้โบสถ์เก่าอายุสองร้อยสามสิบกว่าปีสมัยอยุธยาเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบที่จะเก็บเยอะๆนะครับผมก็แนะนำนะครับ แปดรอบเนี่ยถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อแล้วนะครับดังนั้นนี่นะครับก็จะนะครับอารมณ์เดียวกันกับประมาณว่า นะครับ เหรียญรุ่นแรกอะไรประมาณนั้นนะครับที่ก็หากันนะครับมีดแปดรอบเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ดีนะครับอยู่แล้วนะครับเขาหากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลปีลึกเนี่ยจะสร้างไม่เยอะเลยนะครับดังนั้นนี่ ยังไงเล่นหากันเนี่ยเขาต้องหา ปีลึกๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่ใครที่เก็บไว้ก่อนก็ได้เปรียบนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับหรือจะเป็นนะครับ มีดที่สร้างขึ้นมานะครับแบบพิเศษนะครับ สำหรับกรรมการนะครับ นั่นก็คือมีดไตรมาสปีหกสิบนะครับด้านและฝักทำจาก นะครับเขาควายนะครับ จะมีความเงานะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ แล้วก็สร้างเพียงแค่เก้าเล่มเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ใบเนี่ยจะเป็นนะครับ นะครับลายหน้าเกี้ยวฝั่งนี้นะครับแล้วก็ยันครูฝั่งนี้นะครับต่อโค้ด นะครับ พัดลายเซ็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นโค้ดของปีหกสิบอยู่แล้วนะครับเป็นโค้ดของมีดวัดนะครับ นะ แหมยกคิ้วสามกษัตริย์สวยงามมากนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับเพื่อนนะครับท่านที่มองหาอยู่นะครับของหายากนะครับหนึ่งในเก้าเล่มอยู่ที่นี่นะครับปลุกเสกไตรมาสปีหกสิบชัวร์ๆแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่คอมเมนต์คลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปจดชื่อนะครับเอาชื่อตาด้านก่อนเลยนะครับแล้วก็สะสมไว้นะครับจากรางวัลได้มาก็มายืนยันตัวตนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าการเม้นเบอร์โทรเนี่ยนะครับ ทำแล้วนี่ YouTube เขาลบทิ้งเลยนะครับดังนั้นนี่พยายามนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี่นะครับพยายาม เขาเรียกว่าบัญชีรายชื่อนะครับตั้งชื่อ ให้มันไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ บางท่านเนี่ยไม่ได้ตั้งนะครับมันจะเป็นชื่อของ อย่างใช้โทรศัพท์ Oppo มันก็จะขึ้น Oppo แบบนั้นนี่ นะครับอันนั้นมันจะยืนยันตัวตนยากนะครับดังนั้นนี่อยากให้ตั้งชื่อนะครับเป็นบัญชีรายชื่อให้ เหมาะสมกับตัวเองนะครับอะไรก็ได้นะครับที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาตรงนั้นแหละนะครับ มาจับเป็นรางวัลนะครับแล้วก็จะ ให้ยืนยันกันอีกทีนะครับยืนยันตัวตนกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ นะครับไม่รู้จะทำกฎไหนนะครับหรือใครมี นะครับ ไอเดียนะครับในการที่จะจับแจกของรางวัลเนี่ยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะกดแชร์เนี่ยนะครับแชร์เข้าไปเลยนะครับที่ Facebook กลุ่มใหญ่ๆอะไรพวกนี้นี่นะครับแชร์ให้ความรู้ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังศึกษา นะครับ ยังอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์อยู่เนี่ย นะครับก็นะครับ อยากให้กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ นะครับเป็น ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีนะครับที่จะทำให้นะครับ ช่องเนี่ยนะครับหรือคลิปนั้นเนี่ยนะครับมีการมองเห็นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ คลิปที่มันผ่านมาก็คือยอด เข้าชมเนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับก็ เพราะว่าได้น้ำใจจากเพื่อนๆนั่นเองนะครับที่มีน้ำใจในการที่จะนะครับเอื้อมมือน้อยๆของท่านนะครับไปนะครับกดไลค์ นะครับแล้วก็กดแชร์แล้วก็ นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้นะครับซึ่งก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับผมอยากจะให้ช่องเนี่ยโตเร็วๆนะครับจะได้มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆศึกษากันเยอะๆนะครับ วัตถุมงคล ของหลายๆเกจิที่โด่งดังและราคาสูงเนี่ย เนื่องจากมีผู้ศรัทธานั่นเองนะครับ มีดของหลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็หลวงพ่อท่านก็เป็นพระที่เมตตาสูงมากนะครับผมก็เลยอยากจะนะครับให้ตรงนี้เนี่ยประสบการณ์ที่ผมได้รับมาแล้วก็เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ได้รับมาเนี่ยนะครับผมก็อยากจะให้คนที่นะครับยังไม่เคยรู้จักนะครับให้ได้รู้จักหลวงพ่อนะครับให้ได้ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับให้ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่เปลี่ยนชีวิตได้นะครับเหมือนกับหลายๆท่านรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับก็อยากจะให้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ไปเกิดขึ้นกับหลายๆท่านนะครับที่นะครับณตอนนี้ก็ยังไม่รู้จัก ท่านนะครับหรือรู้จักแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะไปเช่าวัตถุมงคลที่ไหนนะครับเช่าที่อื่นก็ นะครับเจอมิจฉาชีพนะครับครั้งสองครั้งนี้ก็ขยาดเลยนะครับแหยงเลยนะครับไม่กล้าแล้วนะครับดังนั้นนี่นะครับการกดไลค์กดแชร์ให้คลิป นะครับ มีคนมองเห็นเยอะๆเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับถือว่าร่วมกันเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับจดชื่อ นะครับ user นะครับที่มีการคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะเอามาไว้จับรางวัลในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับมีดในตำนานนะครับของดีปีลึกนะครับผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับสำหรับมีดที่ผมเอามานำเสนอนี้นะครับขนาดมีดวัดปกติอย่างปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ก็หายากมากๆเลยนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็โค้ดพัดเก้าเจ็ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เก๊ เก๊ใกล้เคียงมากนะครับมีโอกาสโดนสูงมากนะครับแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยนะครับสุดยอดประสบการณ์นะครับส่วนตัวผมก็มั่นใจนะครับผมชอบทุกรุ่นนะครับที่เป็นของดีปีลึกๆเนี่ยนะครับผมชอบหมดนะครับเพียงแต่ว่าผมเลือกพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยเพราะว่า ก็ไม่รู้นะครับผม ให้เหตุผลไม่ได้นะครับแต่ ที่แน่ๆคือเล็กดีเท่านั้นเองครับสาริกาเนี่ยผมก็พก นะครับส่วนมีดหอฉันเนี่ยผมชอบมากนะครับ แล้วก็เป็นมีดอันดับหนึ่งของ ในดวงใจผมเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับที่ ตอนนั้นนี่ผมเข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ย นะครับผมอธิษฐานแล้วนะครับผมอยากได้มีดหอฉันมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ราคาด้วยตอนนั้นนะครับขอเล็กๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็จริงๆนะครับเล่มนั้นผมเช่ามาในราคา นะครับน่าจะประมาณแปดร้อย หรือพันนี่แหละครับเพื่อนๆประมาณพันหนึ่งเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับใช่ใช่ใช่จำได้แล้วครับประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเล่มนั้นก็ยังอยู่บนหิ้งนะครับ อ่าผมก็จะ ยกและก็อธิษฐานนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็นะครับยุคเศรษฐกิจแบบนี้โควิดแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับสำหรับ คนที่มีงานประจำทำอย่างผมนะครับแล้วก็นะครับ มาทำอาชีพเสริมด้วยการปล่อยเช่ามีดหมอ นะครับจนณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าความรู้นะครับในเรื่องของการดูมีดเก๊แท้เนี่ยนะครับผมว่าผมเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับขนาด แอดมินกลุ่มนะครับที่ว่าขายมีดดีๆเนี่ยนะครับแต่เวลาจะซื้อเนี่ยต้องทักมาถามผมนะครับว่าซื้อได้ไหมดูเป็นยังไงนะครับ นะครับไอ้ขายเนี่ยขายอย่างเดียวเลยนะครับเก๊แท้ไม่รู้ขายอย่างเดียวเลยนะครับแต่เวลาจะซื้อเข้าเนี่ยนะครับเจอมีดแพงๆหน่อยเนี่ยต้องทักมาถามผมเลยนะครับอ่า ดังนั้นนี่นะครับ หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ที่ทักเข้ามาขายมีดนะครับ ช่วงนี้นี่ผมบอกเลยว่ามีคนทักเข้ามาขาย มีดเนี่ยเยอะมากนะครับดังนั้นนี่นะครับผมซื้อเข้ามากกว่าขายออกแล้วนะครับณปัจจุบัน ก็บอกเลยนะครับเรียนตรงๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะดักแต่มีด วาระ ปีลึกๆนะครับที่หายากๆเนี่ยนะครับ ถึงจะ แบ่งปันในราคาที่ เบาๆเนี่ยมันก็ยังแพงอยู่นะครับหลายๆเล่มเนี่ยมันก็เป็นเงินหลักหลายแสนนะครับเพื่อนๆที่ต้องเช่าเก็บไว้นะครับดังนั้นนี่ท่านใดที่ทักมาขายมีดใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ผมก็รับเข้าไม่ได้จริงๆนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่า นะครับไปรับมีด ปีลึกๆไว้เยอะนะครับเพื่อนนะครับหลายเล่มก็หลายแสนนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ท่านใดที่สนใจมีดปีลึกๆเนี่ยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยราคาอาจจะโดนใจนะครับเพื่อนนะครับ มารายการเนี่ยผมได้มาถูกๆเนี่ยนะครับผมแบ่งให้เบาๆแน่นอนนะครับ ดังนั้นนี่ใครสนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับเพจเนี่ยนะครับทำมากี่เพจมันก็หายหมดนะครับดังนั้นนี่อยากจะให้นะครับ แอดเฟซกันเยอะๆนะครับหรือไม่ก็แอดไลน์ผมนี่แหละครับเบอร์โทรนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเลยนะครับก็คือ นะครับแอดไลน์กันมาสอบถาม ต่อรองราคากันได้เลยนะครับหรือไม่ก็นะครับ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วก็นะครับพบกับวัตถุมงคล มีดหมออีก นะครับหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆนะครับเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับถ้าใครที่นะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำ คลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน